เอาเลยครับผมทุกคนก็ต้องโอไฮโอที่สั่งแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมเลยนะครับ Fuwaki นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเบจิต้านั่นเองนะครับผมในรหัสของคุณเรเปอร์ใช่ เอาชื่อนี้นะเขาบอกว่า เขาจะให้ผมมารีวิวก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ไปขอเขาใหม่ทีนึงแหละนั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับตัวละครเบจิต้านี้นะครับผมนะเป็นโจมตีแบบกายภาพแล้วก็ stat ของมันเนี่ยอยู่ที่ A บวกหมดเลย3ตัวนะครับ reroll อยู่ที่ Superior 2แล้วก็เลเวลอยู่ที่เลเวล100นั่นเองนะครับตัวละครเนี้ยได้ข่าวมาว่าเขาบอกว่ามันตีแอร์ด้วยนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นยังไงก็ต้องไว้รอติดตามรอรับฟังรอรับชมกันเลยนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกดแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลย let's go
แฮมทุกคนครับขออนุญาตโปรโมทสักแป๊บได้ไหมสำหรับใครที่เหงาเนี่ยไม่มีเพื่อนคุยเนี่ยเชิญทางนี้เลยดิสนี้เป็นดิสที่มีคุณภาพ community โคตรดีสำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนเนี่ยเข้ามาได้เลยนะดิสนี้จะมีกิจกรรมมากมาย ซึ่งในดิสนี้เนี่ยตอนนี้มีแจกยศพิเศษอยู่นะครับ มีกิจกรรมแจกเยอะโคตรไม่ว่าจะเป็น toy code หรืออะไรก็ตาม เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆพวกเหงาเข้าใจป่ะเข้ามาเดี๋ยวพี่จะเข้าไปนั่งคุยด้วยเนาะก็เล่นเกมอะไรก็บอกด้วยนะเดี๋ยวพี่อาจจะโหลดมาเล่นด้วย แนะนำได้แนะนำก็ลิงก์ดิสอยู่ใต้ description หรือใต้วิดีโอเลยนะครับผมโอเคขอโฆษณาแค่นี้แล้วกันนะอาจจะพูดผิดมั่วๆมั่วๆตัวๆบ้างนะครับผมก็เข้ามากันนั่นแหละไปดูคลิปต่อได้เลย
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเสียงผมมันแหบๆหรือเปลี่ยนไปไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเนื่องจากไม่สบายนั่นเองนะครับเจ็บคอมาก โอเคเรามารีวิวกันที่เบจิต้าเลยนะครับ เบจิต้าตัวนี้เนี่ยเริ่มมาอยู่ที่ใช้ตังในการวางเนี่ย 1,500 แล้วก็เลเวล100 แล้วนะครับ buff ของมันคือ Superior 2นั่นเองนะครับ นี่คือ damage เริ่มต้นของตัวนี้ ก็คือ 8,412 ระยะเวลาในการโจมตีเนี่ย 6.4 ส่วนระยะในการโจมตีเนี่ย 22.3 นั่นเองนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะถ้าไอมันบ่อยหน่อย ก็ตัวละครอย่างเบจิต้านะครับ สามารถวางได้สูงสุด ประมาณ 3 ตัวประมาณนั้นนั่นเองนะครับ สำหรับตัวเบจิต้า แต่การอัพเนี่ยจะเป็นอย่างคลิปก่อนๆเลยนะครับ ที่ผมจะอัพไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเปลี่ยนท่า ถ้ามันเปลี่ยนท่าผมก็จะนับ damage รวมอยู่ที่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนใครตามไม่ทันเนี่ยก็ สามารถหยุดวิดีโอแล้วสามารถ ดูได้อย่างละเอียดเลยนะครับว่า damage ตรงไหนเนี่ยมันเท่าไหร่ตรงไหนมันตีแอร์ได้ตรงไหนมันเท่าไหร่บ้างนะครับโอเค เราไปเริ่มกันเลย 2,100 นะครับ damage ประมาณนี้ 2,750 ประมาณนี้ 3,300 ประมาณนี้ ต่อไป 4,250 จะเป็นการเลดกันนั่นเองนะครับ damage ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 54,422 นั่นเองนะครับส่วนระยะเวลาในการโจมตีเนี่ย 7.8 วินาที แล้วก็ระยะในการโจมตีอยู่ที่ 30.1 วินาที.1 นั่นเองนะครับ ไม่มีวินาทีนะโทษที โอเค นี่ก็คือเอฟเฟกต์ของการเลกันนั่นเองนะครับ ก็เป็นอย่างในอนิเมะเลยแหละที่เราเห็นกันนะ โอ้ ก็จะตีประมาณ เดี๋ยวดูก่อนมันตีประมาณกี่ฮิต ถ้าอันนี้เนี่ยจะเริ่มตีประมาณ3ฮิตไหม2 2ฮิต ประมาณ 2-3 ฮิตนะประมาณนั้น โอเค ถ้าต่อไป 7,200 damage ประมาณนี้ 8,500 ประมาณนี้ 12,000 ประมาณนี้ ต่อไปอัพขั้นที่8ก็เป็นแฟลชสุดท้ายนะ ชื่อภาษาไทยมันบอกอย่างเงี้ย อัพไป damage อยู่ที่ 149,421 นั่นเองนะครับระยะเวลาในการโจมตีอยู่ที่ 7.4 วินาที แล้วก็ระยะในการโจมตีอยู่ที่ 34.4 วินาที เอ้ย 34.4 ไม่มีวินาที โอเค ประมาณนั้นนะ นี่ก็เป็นท่าก่อนสุดท้าย อุ้ย เฮียมีเตะด้วยเหรอ เฮีย ไหนดูดิ ไหนดูดิ ตีแอร์ด้วยนะครับ ถึงขั้นนี้ตีแอร์แล้ว ที่ตีประมาณ3ฮิตนั่นเนี่ย คือปล่อยลำแสงไป2ฮิต ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เตะอีก1ว้าว 3ฮิตเลย ไหนดูซิมันตีแอร์ได้ไหม ตีได้แล้วนะครับ ขั้นที่8นั้นจะตีแอร์ได้ เหมือน เอามาชื่อตัวอะไรนะ เหมือน The One อ่ะ เหมือน The One เหมือนกันนะ มันชื่ออะไรวะ เอสคานอ ใช่ เหมือนคล้ายๆกันเลย ตีแอร์ได้ที่ขั้น8นะครับ ต่อไป 18,000 ก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ damage อยู่ที่ 179,350 นั่นเองนะครับ ระยะเวลาในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 7.4 วินาที แล้วก็ระยะในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 35.5 นั่นเองนะครับ ก็เอฟเฟกต์รวมๆแล้ว เท่จัด โคตรทองอลาม ใครที่ชอบได้แบบ ไม่ควรพลาด ปุ๊บ เตะด้วย เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ตอนเตะมันดิ ตอนยิงก็จะมีอะไรโผล่มาด้านหลังไม่รู้ มันเป็น หมุนมาเตะ แล้วก็เตะ ก็ตัวละครนี้ผมว่า <coughs> แม่งคุ้มกว่าเจนอสอะเอาดิ เจนอส damage ยังไม่ถึง 100,000 เลยนะ ถ้าไม่รวม buff ถ้าได้ buff ซากุระอีกนี่ก็คือแบบ แรงเลยนะทุกคน แรงแรงเลยอะ ขึ้นน่าจะเกือบ 200,000 อยู่ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ สำหรับเบจิต้า ระยะก็ไกล ทรงกลวยกว้างด้วยนะครับ คล้ายๆเจนอสเลยนะตัวนี้ แต่ว่าตีแอร์ได้นั่นเองนะครับผมนะ ตอนอัพขั้น8 คุ้มว่ะ ตัวมันเท่ด้วยอะ แล้วก็ไม่ใช่ตัว limited นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ secret ด้วยนะ สำหรับตัวละครตัวนี้ เป็นตัวละคร mythic ทั่วไป mythic ทั่วไปเลย เอฟเฟกต์สวย เท่ดีมาก ว้าว เท่ว่ะ เห็นแล้วชอบเลย เอาเลยครับทุกคนเป็นไงบ้างสำหรับการรีวิวตัวละครอย่างเบจิต้า ซูเปอร์ไซย่านั่นเองนะครับผมนะร่างนี้ก็ ตีเป็นตัวละครตีแอร์ได้ damage อยู่ที่ หลักแสน 170,000บวกเลยนั่นเองนะครับผมนะประมาณ 170,000 บวกเลยระยะเวลาในการโจมตีเนี่ยผมว่าคุ้มสำหรับ damage หลักแสนแล้วก็ตีแอร์ได้ที่เป็นกายภาพอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ควรที่จะเก็บกันไว้เหมาะสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะใครที่ได้มาก็อย่าย่อยทิ้งนะกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสำหรับการรับชมการรับฟังแล้วก็ขอบคุณน้องวันนี้มากๆเลยนั่นเองนะครับผมนะที่ให้รหัสผมมารีวิวขอบคุณมากจริงๆนะครับโอเค ก็ ถ้าคลิปนี้เนี่ยเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขอโทษทุกคนไว้ณที่นี้เลยนั่นเองนะครับโอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการรับชมการรับฟังแล้วก็ยอดไลค์ยอดแชร์ยอด sub ดีๆนั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ก็สวัสดีครับผม see you again next time bye bye จ้า เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
JJ in his fucking bag.